ที่ดินสวยติดคลองน้ำวิวภูเขา สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่อง TP คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวย เป็นสวนผลไม้ เป็นสวนทุเรียน ที่ตำบลนายายอามอำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรีนะครับ มีทุเรียนพันหมอนทองล้วนๆประมาณ 180 ต้นนะครับ แบ่งทุเรียนออกเป็น 3 รุ่นนะครับ รุ่นที่ 1 อายุ 8 ปี มีทั้งหมด 50 ต้นนะครับ ปีนี้เก็บผลผลิตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ปีนี้ให้ผลผลิตประมาณ 70 ตัน ทุเรียนรุ่นที่2นะครับ อายุ 2 ปีมีทั้งหมด 30 ต้น และทุเรียนรุ่นที่ 3 อายุ 1 ปีมีทั้งหมด 100 ต้นนะครับ มีบ้านพัก 1 หลัง น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมนะครับ มีสระน้ำอยู่ 1 สระขนาด 2 งานความลึกประมาณ 10 เมตรนะครับ และมีบ่อบาดาลอยู่ 1 บ่อ เนื้อที่ตามเอกสารนะครับ 6 ไร่พอดี ส่วนเอกสารก็เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จนะครับ ราคาขายยกแปลง 7,500,000 บาทนะครับ ส่วนราคาท่านสามารถต่อรองกับท่านเจ้าของสวนทุเรียนท่านได้โดยตรงเลยนะครับ ต้นทุเรียนแต่ละต้นในสวนของเรานะครับ ต้นอุดมสมบูรณ์ ใบเขียวๆงามๆนะครับ น้ำท่าก็ดี ดินก็ดีนะครับ ทุเรียน 50 ต้นให้ผลผลิตปีนี้ 70 ตัน ถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเรื่องการเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ แยกจากถนนสุขุมวิทเข้ามาหาสวนทุเรียนของเราก็ประมาณ 8 กิโลนะครับ ด้านหน้าแปลงที่ดินของเราติดถนนสาธารณะนะครับ เป็นถนนลูกรัง ความยาวขนานตามถนนประมาณ 107 เมตรนะครับ ส่วนด้านหลังติดคลองน้ำสาธารณะประมาณ 10 เมตร ด้านข้างความยาว 215 เมตรนะครับ สถานที่ใกล้เคียงก็อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านนะครับ ไม่เปลี่ยวไม่แออัด บริเวณแถบนี้ก็จะมีบ้านสวนมากมายนะครับ ส่วนเรื่องระบบไฟระบบน้ำใช้ทำการเกษตรรดต้นทุเรียนนะครับ ท่านเจ้าของสวนทุเรียนท่านก็ได้ติดตั้งระบบน้ำแบบสปริงเกิลตามต้นทุเรียนทุกๆต้นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีสระน้ำ1สระนะครับ ขนาด 2 งานความลึกประมาณ 10 เมตรนะครับ แล้วก็มีบ่อบาดาลอีก 1 บ่อนะครับ มีน้ำเพียงพอสำหรับทำการเกษตรรดต้นทุเรียนนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่ทางทีมงานของเราไม่มีภาพประกอบในการบรรยายนะครับ ไม่มีภาพบ้านพัก ภาพถนนด้านหน้าแปลงที่ดิน ภาพคลองน้ำด้านหลังที่ดิน และรวมไปถึงภาพบ่อบาดาลนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจสวนทุเรียนสวนนี้ของเรา นัดดูสวนทุเรียนกับเราได้ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกเบอร์นะครับ 0887902134 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Line Instagram TikTok ทางช่อง TP คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่อง TP คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ